ไม่สมัยไม่นะครับสปาภายในมันธรรมดาขึ้นไปนะครับว่างนี้นะครับต้องสปาช่วงหลังด้วยนะครับคันนี้ก็เป็นเจ้ามิตซูบิชิไททันนะครับเอาเข้ามาทีมนี้คลินิกนะครับตั้งตะมดซ่องรายการนะครับมีผลกันสนิมช่วงหลังนะครับแล้วก็มีคัสซี่ พี ซี เอส ด้วยนะครับดูกับก้อนที่เราจะผลกันสนิมนะครับเราจะสปาทำความสะอาดช่วงหลังแบบละเอียดก่อนนะครับไม่ได้นะครับงานวันนี้ต้องทำให้ออกมาเนียบว่าเดิมนะครับเราต้องพัฒนาอยู่นั่นนะครับเราไม่สามารถหยุดอยู่ที่เดิมได้นะครับดูครับตามตรงตามโต๊ะครับสปายเม็ดเลยนะครับทำให้ออกมาสวยงามที่สุดนะครับก่อนที่จะพ่นน้ำยานะครับเราต้องทำความสะอาดแบบละเอียดก่อนนะครับอันนี้นะครับที่เป็นโฟมที่เขียวๆนี้นะครับก็คือน้ำยานีออน md วัวชื่อเท่าไหร่ครับนะครับเรามาใช้กับตีชีตโฟมแบบนี้นะครับครับโอ้ดีมากกับโฟมปกตินะครับเราจะใช้ฟอกกี้นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับไม่ใช้ฟอกกี้ดีว่านะครับใช้อันนี้นะครับแล้วก็จะสะดวกสบายรวดเร็วว่านะครับดูกับชีตตึงทิ้งไว้สักสองสามนาทีนะครับตึงมัดน้ำเลยครับครับลุดออกกระจุยนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับครับฟังในยางแบบนี้ก็สามารถใช้ได้ครับตามมันคงมันเครื่องพวกนี้ครับใช้ได้เม็ดชาติเลยครับโลสเปรย์เลยนะครับดูกับมาทีมที่กินนี้นะครับเราก็สปาทำความสะอาดให้เม็ดชาติเลยครับเพราะว่ามันอยู่ในส่วนของช่วงหลังเหมือนกันนะครับเดี๋ยวนะครับตอนผลกันทันนิ่มไม่นานนะครับมันจะนานตอนเก็บงานนะครับอันนี้ที่เป็นสีชมพูนี้นะครับโคมนะครับเราจะทำความสะอาดอีกรอบนะครับก่อนที่จะลงน้ำยากันสนิมนะครับต้องเช็คให้ชัวร์นะครับตรงไหนที่น้ำยาเข้าไม่ถึงกับเราจะใช้แปรงขัดแบบนี้อีกครั้งนะครับเพื่อจะให้มันสะอาดที่สุดนะครับก่อนที่จะลงน้ำยานะครับเดี๋ยวมาเลยนะครับว่าคันนี้นะครับทำเสร็จแล้วจะออกมาแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือล่างจะที่ล้างเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาออฟอินฟราเรดนะครับเพื่อจะให้ช่วงล้างแห้งสนิท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพอเราพ่นน้ำยาไปนะครับน้ำยาจะได้ยึดเกาะดีมาๆนะครับดูกับตรงไหนที่ยังเข้านะครับตามวัวนงวัวนอตตามปั๊มเบตามเกียร์ตามตัวผลนี้ครับเราจะห่อเราจะปิดไอ้เม็ดชาติเลยนะครับพอทำเสร็จเลยนะครับจะออกมาสวยงามย่างลงตัวแน่นอนนะครับดูกับตามบาคงบาโคตามวัวนอตนะครับห่อแล้วก็ปิดไอ้เม็ดชาติเลยครับคันนี้นะครับมาเหลือผลปืนดำแบบพรีเมียมนะครับดูครับอันนี้คือล่างจะตีทำเสร็จเลยนะครับเราก็มาเกะดัดหนังสือพิมพ์ตีห่อไว้นะครับดูครับช่วงหลังตอนที่มาครับตอนนี้นะครับเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนนะครับนี่แหละคือการที่เราสปาช่วงหลังก่อนพ่นน้ำยานะครับช่วงหลังมันจะออกมาสวยแบบนี้นะครับถ้าเคยอยากจะได้งานแบบนี้นะครับจัดก้าวกันมาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น md Clinic สาขาสุราษฎร์ธานีหรือว่าสาขาหาดใหญ่นะครับอันนี้พอผลกันสนิมเสร็จเลยนะครับเราจะเอารถนะครับลงลิฟต์นะครับมาล้างซี่โตนะครับก่อนที่จะผ่าเข้าห้องคัดซี่นะครับเราต้องเก็บรายละเอียดเอาสิ่งทุกกับล็อกโอจะซี่รถไอ้มดก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นตามสอกโลโก้โลโก้สอกกระบะแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นกราบยางหมดตรงมาต้อยผลนี้ครับเราต้องเอาไอ้ไม่ชานะครับพอล้างซี่เสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องลูบดินน้ำมันอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อเอาสิ่งทุกกับล็อกที่ลงเลืออยู่บนซี่รถนะครับโอไอ้แม่ชาติก่อนนะครับก่อนที่จะผ่ากองคัดซี่ด้วยนะครับดูครับว่างตีแดคัดนะครับเก็บงานนานมานะครับทำความสะอาดนานมานะครับเพราะตามโซ่นะครับโอไอ้แม่ชาติเลยครับคันนี้นะครับก็เหลือคัดเป็นคัด พี ซี เอส นะครับคัดลบรอยแล้วก็คัดฉักเงานะครับคันนี้ก็มีรอยตะลงตะโลรอยโกโลเกมด้วยนะครับที่ข้าวตาดูโดยสายตานะครับมองไม่เคยเห็นนะครับแต่ว่าพอเราซองไฟนะครับใจเห็นเลยว่ารถคันนี้นะครับมีซี่ม่วงแล้วก็มีครับน้ำบางจุดด้วยนะครับไม่ปื้นนะครับมาที่ md Clinic นะครับ รับจบเม็ดชาติแน่นอนนะครับเพราะว่าทีนี้นะครับคือศูนย์บริการดูแลรถยนต์ md Clinic นะครับผมบงบอกเลยนะครับว่าทีนี้นะครับชื่อนี้เสียไม่ได้นะครับทำเลต้องทำให้สุดนะครับก็มีหลายคนถามเข้ากันมาเยอะมาเลยครับว่า md Clinic สาขาสุราษฎร์อยู่ตรงไหนนะครับสาขาสุราษฎร์จะอยู่ที่ขุนทะเลซอยเจ็ดอำเภอเมืองนะครับย้ำว่าขุนทะเลไม่ใช่พ่อขุนทะเลนะครับผมบางคนเข้าใจผิดคิดว่าอยู่พ่อขุนนะครับและก็สาขาสองอยู่จังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่นะครับและนี่ก็คือหลังจากที่ทำเสร็จเม็ดชาติเลยนะครับดูกับซี่รถตอนที่มากับตอนนี้นะครับไอ้ยาเลยต้องบอกเลยนะครับว่าพอคัดเสร็จแล้วนะครับไม่ต่างอะไรจากรถไม่ป้ายแดงเลยครับทั้งช่วงหลังและก็ซี่รถครับผม